สวัสดีครับ หูฟัง True Wireless ที่เราจะมารีวิววันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนแน่นอน เพราะราคาเรียกว่าไม่ถึงพัน แต่ทั้งเสียง ดีไซน์ จากที่ test มาจัดว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่คุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งในตลาดหูฟังตอนนี้เลย ใครที่มองหา True Wireless ราคาไม่แรง และใช้งานได้ดีต้องดูครับ
I know a place where we can go. It's just around the corner.
สำหรับเจ้า Auglamour AT200 ก็เป็นหูฟังราคาย่อมเยาคุณภาพดีจากประเทศจีน มาในราคาสบายกระเป๋าครับเพียง 990 บาทเท่านั้น ซึ่งก่อนอื่นเลยก็ทำการแกะกล่องออกมา จะมีเคสชาร์จแถมมาให้ ตัวหูฟัง แล้วก็จุกหูฟังครับจะมี 2 แบบเลยก็คือแบบซิลิโคนกับแบบจุกโฟมครับแถมมาให้ด้วย มีสาย USB ครับ อันนี้ให้มาเป็น USB-C แล้วก็สุดท้ายก็คู่มือการใช้งานครับ ลักษณะทั่วไปของเจ้าตัวนี้เลยก็คือมีดีไซน์ที่โดดเด่นมาก โดยเฉพาะเรื่องสีและ texture ของตัวหูฟังและเคส ตัวที่เรารีวิวครับตรงนี้จะเป็นสีดำ มีลาย texture ผสมผสานคล้ายหินอ่อนดูแนวอวกาศนิดๆ ส่วนตัวหูฟังก็จะเป็นทรง in-ear ท่อเสียงยื่นเข้าไปในหู สวมใส่ได้กระชับ ซึ่งตรงนี้ก็แถมจุกโฟมมาให้ครับ จะช่วยใส่ได้กระชับมากยิ่งขึ้น สามารถใส่วิ่ง ใส่ออกกำลังกายได้หายห่วง มาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำถึงระดับ IPX5 กันเหงื่อกันน้ำฝนได้หมดครับ แต่ตรงนี้จะไม่สามารถนำไปจุ่มน้ำได้นะครับ และตรงกลางครับก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ตัดขอบสีทอง ด้านใต้จะมีแผงควบคุมแบบสัมผัส ใช้แตะเล่นเพลง หยุดเพลง เปลี่ยนเพลง เพิ่มลดเสียงตรงนี้ก็สามารถทำได้ครับ มาดูที่เคสกันบ้างนะครับ ถือว่าขนาดเล็กและเบาทีเดียวเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ เรียกได้ว่าพกพาใส่กระเป๋ากางเกงได้สบายๆ มีแม่เหล็กล็อกที่ตัวฝากับตรงที่ยึดหูฟัง เปิดปิดเก็บเข้าออกได้สะดวก ด้านหลังจะมีพอร์ตชาร์จเป็นขั้ว USB-C การใช้งานก็มาตรฐานทั่วไปครับ เปิดฝาเคสตัวหูฟัง ก็จะเข้าโหมด Pairing และเชื่อมต่อให้ทันที ก็จะใช้สัญญาณบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 เลยนะครับ เมื่อต่อเรียบร้อยครับ เราก็นำไป test การใช้งานดูหนังดูคลิปว่ามี delay มากน้อยขนาดไหน ทดสอบทาง YouTube Netflix เรียกได้ว่าหายห่วงครับ แต่เล่นเกมก็มี delay บ้างเล็กน้อยอยู่เช่นเคยสำหรับหูฟัง True Wireless ครับ หลังจาก test delay ก็มา test เรื่องไมโครโฟนกันบ้างตามสเปคเนี่ยระบุไว้เลยว่ามีเทคโนโลยี Intelligent Call Noise Reduction ที่จะช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกตอนคุยโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งทางเราก็มีไป test ทดสอบให้ริมถนนเช่นเคยครับ
โอเคครับทดสอบเจ้าไมค์ตัวนี้เลยนะครับตอนนี้อยู่ริมถนนนะจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เล็กๆน้อยๆนะครับมีเสียงลมนิดหน่อยแต่ก็ยังรับเสียงพูดได้ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับ test คร่าวๆเท่านี้นะครับ
สำหรับแบตเตอรี่นะครับตัวหูฟังใช้งานได้ 3 ชั่วโมงก็ถือว่าให้มากลางๆไม่มากครับ และสามารถชาร์จเพิ่มจากเคสตรงนี้ได้ประมาณ 3-4 ครั้ง รวมๆแล้วชาร์จหลักๆ ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณ 16 ชั่วโมง ถือว่าใช้ฟังทั้งวันก็สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวันครับ ปิดท้ายที่เรื่องของเสียงกันบ้างครับ ก็เล่าสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อนเลยคือเจ้า Auglamour ตัวนี้เนี่ยใช้ driver dynamic ขนาด 6 มิลลิเมตรที่เขาบอกเลยว่าปรับจูนมาเป็นพิเศษ ให้ประสบการณ์ฟังได้ระดับไฮไฟ ทำงานได้เต็มที่ตั้งแต่ความถี่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ หลังจากฟังครับก็เสียงร้องเนี่ยจัดว่าเป็นจุดเด่นเลยเหมือนจูนมาให้เสียงนักร้องนำหน้าเครื่องดนตรีมาเล็กน้อย ออกแนวพุ่งครับเนื้อเสียงอิ่ม นุ่มฟังแล้วเคลียร์เป็นธรรมชาติแล้วครับ เสียงแหลมนะครับก็ค่อนข้างโปร่งเก็บรายละเอียดได้หมด ลากเสียงได้ปานกลางนะครับแต่ไม่สุดมาก เสียงเบสก็เป็นอีกจุดที่ทำได้ดีครับมวลเบสมาไม่เยอะอยู่ในระดับกลางๆ ออกแนวฟังสบายครับจะเน้นไปในย่านของ mid bass ซะเป็นส่วนใหญ่ก็ทำให้ได้เบสที่เคลียร์ชัด แต่ก็ยังให้ความรู้สึกที่ฟังสนุกอยู่นะครับ ส่วนเวทีเสียงก็ออกไปในโทนที่กว้างพอสมควร ออกแนวโปร่งฟังสบายมากๆครับ โดยรวมครับโทนเสียงก็ออกแนวเย็นๆ แถมติดฟังสนุกนิดๆครับ ก็เป็นหูฟัง True Wireless เสียงดีงบไม่เกินพันที่เรายกให้ติด top three แบบไม่ต้องคิดเลยครับ ก็ขอสรุปครับเจ้า Auglamour AT200 เนี่ยก็เป็นหูฟัง True Wireless ที่ออกมาตอบโจทย์คนงบน้อย ที่อยากได้หูฟังไร้สายเสียงดีติดตัวไว้ใช้งานฟังเพลง ดูหนังออกกำลังกายทำได้หมดครับ กับราคาที่บอกได้เลยว่าตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากด้วยเสียงเกินตัวขนาดนี้ ยังไงก็บอกไว้เลยว่าคุ้มแน่นอนกับตัวนี้ครับ ก็ใครที่อยากได้เจ้า Auglamour AT200 นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.mercular.com ได้เลย ก็กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ หรือว่าจะเข้าไปดู True Wireless ตัวอื่นๆใน Channel ของเราก็สามารถทำได้ครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ